มีเจ้าของธุรกิจคนหนึ่งในอี้อูนะครับ เขาก็ได้อยู่ในวงการการค้าต่างประเทศมาเป็น สิบ ปีแล้ว และเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานี่เอง เขาก็ได้อัดคลิปเล่าเลยนะครับว่า สินค้าที่กำลังจะส่งไปอเมริกา มันก็กำลังเจอกับภาษีมหาโหด จนตอนนี้กำไรนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้ว ติดลบไปเรียบร้อย เขาก็บอกอีกนะครับว่า ใครล่ะ บอกว่าเจ้าของธุรกิจที่อี้อูจะรวยกันทุกคน ลงทุนเปิดร้านกันเป็นล้านๆหยวนเลยครับ แต่พวกเขาน่ะ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะจมอยู่กับกองสินค้าที่ขายไม่ออกกันหมด แล้วพอโดนขึ้นภาษีนะครับ ต้นทุนสินค้าของพวกเขานั้นมันก็ขึ้นหมดเลยเกือบสามเท่า ทำให้สินค้ากว่าครึ่งในโกดังขนาด หนึ่งพัน ตารางเมตรของพวกเขานั้น มันยังคงค้างสต็อกเต็มไปหมด ยังคงมีของที่ยังทำไม่เสร็จอยู่อีกเพียบ อยู่ข้างล่าง ความเสียหายนั้น มันก็จัดได้ว่ามหาศาลจริงๆในด้านของเมืองการค้านานาชาติอี้อูนั้นก็จัดได้ว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ มีพื้นที่กว่า หกจุดสี่ ล้านตารางเมตร แถมยังมีร้านค้าตั้งกว่า เจ็ดหมื่น ร้านค้า แล้วในจำนวนนี้ครับกว่า สามพัน ร้านค้า ก็ทำการค้าขายกับอเมริกาโดยตรงเลยครับ และพอมาถึงเดือนเมษายน สหรัฐนั้นก็จัดหนักขึ้นภาษีศุลกากรสูงลิ่วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางก็โดนไป สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จีนก็ตอบโต้กลับกำหนดภาษี หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าจากสหรัฐอเมริกา ภาษีระดับนี้ครับ มันก็แทบไม่ต่างอะไรกับการคว่ำบาตรทางการค้าเลย ผู้ประกอบการใน อี ยู นี่แหละครับ ที่อยู่ด้านหน้าสุดของสงครามการค้าครั้งนี้ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้น มันก็ทำเอาหลายคนนั้นกังวลใจไปตามๆกัน มันก็มีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าคริสต์มาสในอเมริกานั้น มันก็มาจากจีน แล้วถ้าเกิดว่าจีนหยุดส่งเมื่อไหร่ครับ อเมริกาเองก็จะหาเจ้าอื่นมาแทนที่ในปริมาณเท่านี้ไม่ได้ง่ายๆครับ เขายังกล่าวอีกนะครับว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมากำไรจากการค้าขายต่างประเทศนั้น มันก็เหลือน้อยเต็มทีอยู่แล้วครับ แล้วพอพวกเขานั้นได้มาเจอกับเพดานภาษีที่สูงขนาดนี้ โรงงานของพวกเขานั้นมันก็เลยไม่มีทางที่จะแบกรับภาระคนเดียวได้ไหวครับ พวกเขาก็กังวลว่าการทำธุรกิจนั้นมันจะยิ่งยากขึ้นไปอีก เพราะถ้าเกิดว่าลูกค้าของพวกเขาครับไม่มีกำไร พวกเขาน่ะก็จะไม่มีใครได้กำไรเหมือนกัน ไม่มีกำไรก็ไม่มีความร่วมมือ มันก็ไม่เกิดสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ครับ แล้วพอพูดถึง อี อู นะครับ หลายๆคนนั้นก็คงจะนึกถึงศูนย์กลางการค้าส่งสินค้าเบ็ดเตล็ดที่คึกคักสุดๆ แต่ช่วงหลังๆมานี้นะครับ มันก็ได้มีคนแชร์รูปที่เห็นแล้วใจหายเลยครับ บางคนนะครับก็บอกว่ารูปพวกนี้เนี่ยหรือว่าคลิปพวกนี้ครับ มันเกิดก่อนสถานการณ์โควิดซะอย่างนั้นแหละ หรือช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เมืองการค้านานาชาติที่เคยพลุกพล่านนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่างเปล่าไปหมดแล้ว มีคนพูดถึงสภาพตอนนี้ด้วยนะครับว่าสภาพตลาดตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทนไหวนั้นก็ยังทนกันไปครับ แต่ถ้าเกิดว่าทนไม่ไหวล่ะ ถ้าทนไม่ไหวนั้นก็ต้องกัดฟันสู้ต่อครับ แล้วก็รอดูว่าใครนั้นจะสามารถอยู่ได้นานกว่ากัน พวกเจ้าของกิจการก็แค่ประคองตัวไปวันๆเท่านั้นเองครับ แล้วพอใกล้ถึงช่วงวันหยุดแรงงานครับวันที่หนึ่งพฤษภาคม เมืองการค้าอี้อูนั้นก็จะเงียบผิดปกติ ร้านค้าหลายร้านนั้นก็ยังคงปิดประตูอยู่เลย แล้วมันก็มีบล็อกเกอร์คนหนึ่งครับที่โพสต์วิดีโอแล้วก็บอกว่าพอถึงวันหยุดแรงงานใกล้เข้ามาทีไรนะครับ เมืองการค้านานาชาติอี้อูที่ค่าเช่าแพงหูฉีกอยู่แล้วเนี่ยก็จะยิ่งบริหารจัดการยากขึ้นทุกๆปี ปีนี้เนี่ยมันก็ยิ่งหนักเป็นพิเศษเลย แล้วเขาก็ยังได้ส่งความเป็นห่วงนะครับ ถามไถ่ถึงเพื่อนๆเขาครับว่าสถานการณ์ของพวกเพื่อนๆเขาน่ะปีนี้เป็นยังไงกันบ้าง และเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ มันก็มีคนทำงานในด้านการค้าต่างประเทศในอี้อูได้ถ่ายรูปบรรยากาศในโซนสามของเมืองการค้านานาชาติมาให้เราได้รับชมกันครับ ซึ่งมันก็เงียบเหงาผิดปกติมากๆ เขาก็แสดงความหวังนะครับว่าสงครามการค้าน่ะมันก็คงจะจบลงเร็วๆนี้แหละมั้ง ชายคนนี้นะครับเขาก็บอกว่าเพื่อนๆครับ ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีลูกค้าในอี้อูแล้ว เพราะว่าพวกเขาน่ะไม่เดินทางมาจีนกันเลย เหตุผลก็เพราะว่ามีโรงงานจีนเยอะแยะเลยที่ย้ายฐานการผลิตไปต่างประเทศ แล้วหลายๆประเทศน่ะก็กำลังพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตของตัวเอง ทำให้ส่วนแบ่งการตลาดของจีนภายในภาคการผลิตนั้นลดลงเรื่อยๆ ตลาดอี้อูที่เคยมีชีวิตชีวา ตอนนี้น่ะบอกได้คำเดียวเลยว่าว่างเปล่า ในด้านของคุณหวังกัวอิง ที่ทำธุรกิจค้าส่งกรอบรูปในอี้อูมากกว่า สามสิบ ปีแล้วก็เล่าให้ The Guardian ฟังเมื่อเร็วนี้ครับว่า ตอนนี้น่ะลูกค้าจากอเมริกาก็เหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ต่างจากตอนที่เริ่มทำธุรกิจลิบลับเลย ตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่มาจากตะวันออกกลาง เธอนะครับบอกว่าธุรกิจนั้นมันยากขึ้นเรื่อยๆ แต่เราอ่ะก็หยุดไม่ได้หรอก ในด้านของคุณหม่าลินที่ขายเครื่องสำอางกับเครื่องประดับนะครับ เธอก็บอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเธอนั้นก็จะมาจากตะวันออกกลางเหมือนกัน เธอนะครับเชื่อว่าผลกระทบจากภาษีมันประเมินยาก แต่เธอนะครับก็คาดว่ามันจะทำให้การค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนั้นเสียหายอย่างหนักแน่นอน พ่อค้าแม่ค้าใน อี ยู ครับกังวลในเรื่องของผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกโดยรวมที่เกิดจากภาษีของอเมริกามากกว่าตัวภาษีเองเสียด้วยซ้ำครับทุกท่าน ในด้านของคุณจงเซี่ยวเหยียนนะครับที่ส่งออกที่เขียบบุหรี่ดีไซน์เก๋ๆก็กังวลว่าเรื่องนี้น่ะมันจะไม่จบแค่อเมริกากับจีน กลัวว่าประเทศอื่นๆนั้นจะทำตามไปด้วยซะอย่างนั้นนะครับ คุณหูที่มีทั้งร้านค้าออนไลน์และหน้าร้านนั้นก็บอกว่าปีนี้ต้นทุนราคาค่าแรงนั้นมันก็สูงขึ้น ออเดอร์โดยรวมนั้นมันก็ลดลง ยอดขายนั้นหายไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเมื่อ สอง ปีก่อน เขาบอกนะครับว่าทั้งธุรกิจออนไลน์และออฟไลน์นั้นมันก็ซบเซาเหมือนกันหมดเลย ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคนไทยเป็นแบบนี้หรือเปล่า อี้อูนะครับก็เป็นเมืองระดับอำเภอในมณฑลเจ้อเจียง เป็นที่ตั้งของตลาดค้าส่งสินค้าเบ็ดเตล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ งานแสดงสินค้านานาชาติอี้อูนั้นก็เป็นหนึ่งในสามงานใหญ่ของจีน ร่วมกับงานแคนตันแฟร์แล้วก็งานหัวตงแฟร์แต่ตอนนี้ครับด้วยภาษีที่พุ่งสูงความต้องการการค้าต่างประเทศที่หดตัว แล้วต้นทุนก็สูงขึ้น อี้อูนั้นก็กำลังดิ้นรนอย่างหนักเลยทีเดียว และเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ มันก็ได้มีชาวเมืองอี้อูคนหนึ่งครับโพสต์คลิปวิดีโอระบายความในใจครับ เธอก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอี้อูปีนี้เนี่ย เธอเป็นเจ้าของธุรกิจในตลาดครับ จ่ายค่าเช่าปีละเป็นแสนแสนหยวน แต่ตลาดน่ะเงียบมากๆ ลูกค้าหายไปไหนหมด การค้าต่างประเทศนั้นก็ลำบาก ตลาดกลางคืนก็โล่ง ร้านอาหารนั้นก็มีแต่ป้ายให้เช่า ติดเต็มไปหมดเลยครับ แม้แต่เจ้าของบ้านจะปล่อยให้เช่าน่ะก็ไม่มีใครเช่าครับ และเธอเองนะครับก็ได้ปล่อยสินเชื่อให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดด้วยครับ แล้วเธอก็บอกว่าในปีนี้ครับลูกค้าของเธอทุกคนน่ะก็บอกว่าธุรกิจนั้นมันย่ำแย่แล้วก็ลำบากสุดๆเลย เธอก็ถามนะครับว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนกันแน่นะทำไมเรื่องมันเป็นแบบนี้ และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะครับ มันก็ได้มีบล็อกเกอร์สาวสวยคนหนึ่งครับได้ออกมาโพสต์วิดีโอ พร้อมกับบอกว่าสถานการณ์ในอี้อูตอนนี้เนี่ยมันน่าเป็นห่วงมากๆครับ บรรดาเจ้าของธุรกิจในเมืองการค้านานาชาติกำลังดิ้นรน พ่อค้าแม่ค้า เสื้อผ้าที่หงเหียนกำลังดิ้นรนอย่างหนัก คนขายผักกำลังดิ้นรน ร้านผลไม้นั้นกำลังดิ้นรนครับ ความเป็นจริงแล้วนะครับ เธอก็พูดถึงหลายอาชีพครับ ก็คือทุกอาชีพนั่นแหละครับ ที่ดิ้นรน ดิ้นรนหมดเลยครับ คือถ้าให้ผมแปลตรงๆเนี่ย มันจะมีแต่คำว่าดิ้นรนทั้งนั้นเลย แล้วเธอก็ถามนะครับว่า ตอนนี้น่ะมันมีอุตสาหกรรมไหนบ้างในอี้อูที่ไม่ได้กำลังดิ้นรนบ้างตอนนี้ และมันก็ได้มีบล็อกเกอร์อีกคนหนึ่งนะครับ เธอก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าสถานการณ์ในอี้อูตอนนี้น่ะอาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อ หลายบริษัทนั้นจ่ายเงินเดือนพนักงานไม่ได้ด้วยซ้ำครับ ที่แย่กว่านั้นก็คือบางบริษัทนั้นพนักงานมาทำงานตามปกติอยู่ดีๆ พอตกเย็นครับ กลุ่มแชทบริษัทนั้นก็ประกาศเลยว่า บริษัทนั้นจะปิดตัวลงแล้ว ไม่ทำอะไรต่อแล้ว เธอก็บอกนะครับว่ามีลูกค้ารายหนึ่งของเธอครับ ที่ออกมาบ่นครับว่าบริษัทของเขาเนี่ยไม่ได้ประกาศเลิกจ้างพนักงานอย่างเป็นทางการครับ แค่สั่งงานให้มันหนักขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าพนักงานรับไหวก็ทำต่อไปนะ ถ้าไม่ไหวก็ออกไปเลยเท่านั้นเองครับ และเธอน่ะก็เจอกับเจ้าของธุรกิจหลายคนในอี้อู เธอก็บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกเจ้าของธุรกิจที่แบบมีคุณธรรมหน่อยนะแม้จะต้องไปกู้เงินมา ก็ยังจะต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานก่อน แต่บางคนนั้นก็ไม่สนใจเลยครับว่าพนักงานจะเป็นตายร้ายดียังไง ตอนนี้น่ะไม่ใช่แค่บริษัทที่ลำบากแล้วครับ ร้านค้าตามริมถนนหลายแห่งนั้นก็แทบจะประคองตัวเองไม่ไหวแล้วสำหรับร้านค้าจำนวนมากครับ รายได้ต่อเดือนนั้น มันก็ไม่พอจ่ายค่าเช่าแล้วด้วยซ้ำไม่ต้องพูดถึงกำไรเลยครับ เอาจริงๆนะครับ เธอก็บอกว่ามันมีคนน้อยมากๆครับที่สามารถทำเงินได้ในตอนนี้ และนี่นะครับคือสถานการณ์จริงในอี้อู และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่โรงงานผลิตของ อัลฟาน แอปเปิลครับ ในเมืองซีซู อี้อู คนงานหลายร้อยคนครับก็ยังคงทำงานกันตามปกติเลยนะครับ และภายใต้แสงไฟสว่างจ้า คนงานกับจักรเย็บผ้าทำงานกันอย่างขมักเขม้น เย็บผ้ากันออกมาเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูป แล้วก็จะส่งไปที่โรงงานอื่นเพื่อแพ็คของต่อ ในด้านของคุณจาง ผู้จัดการโรงงานครับ เขาก็บอกว่าหลักๆแล้วเขาก็จะผลิตเสื้อเชิ้ตผู้ชายกับเสื้อผ้าอื่นๆ ในโรงงานที่มีพนักงานประมาณ สามร้อยห้าสิบ คน ถือเป็นโรงงานใหญ่ในย่านนั้นเลยครับ เจ้าของบริษัทอย่างคุณจางกู้บอกกับจีมูนิวนะครับว่าธุรกิจของเขานั้นก็เน้นการค้าต่างประเทศเป็นหลักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของออเดอร์นั้นก็จะมาจากลูกค้าอเมริกา แต่ตอนนี้ธุรกิจในอเมริกาของเขาก็แทบจะหยุดชะงักลงไปแล้วครับ เจ้าของธุรกิจใน อี ยู ครับก็กำลังรู้สึกสับสนกังวล แล้วก็พยายามหาทางออกกันอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะหนีจากภาวะกำไรหดตัว เพราะภาษีของอเมริกา คุณหลินเจ้าของธุรกิจใน อี ยู นะครับ เธอก็บอกว่าอีคอมเมิร์ซในจีนครับ หรือว่าตลาดออนไลน์ในจีนน่ะ มันทำกำไรไม่ได้แล้วครับ และนั่นแหละครับก็เป็นเหตุผลที่เมื่อไม่กี่ปีก่อนน่ะ เธอก็เลยหันเหมาทำอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนครับ ขายของไปต่างประเทศแทน เธอก็อธิบายนะครับว่าพ่อค้าแม่ค้านั้นก็จะสามารถส่งสินค้าให้แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซโดยตรง หรือจะเข้าร่วมกับแพลตฟอร์มอย่างเทมู เพื่อดันสินค้าเข้าตลาดต่างประเทศได้อย่างรวดเร็ว แต่คุณหลินก็ชี้เห็นนะครับว่าหลายคนก็คิดว่าอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนน่ะมันง่ายทำเงินง่าย แต่จริงๆนั้นไม่ใช่เลยครับกำไรนั้นมันน้อยนิดมากๆ ถ้าอยากได้เงินนั้นก็ต้องส่งของในปริมาณที่เยอะๆ แต่แค่สต็อกของไว้เฉยๆน่ะมันก็ไม่ทำให้เกิดยอดขายหรือกำไรอยู่ดี พ่อค้าแม่ค้าก็เลยถูกบังคับให้ต้องเล่นตามกฎของแพลตฟอร์ม ซึ่งเข้มงวดมากๆ ต้องยอมลดราคาลง ไม่งั้นแล้วก็อาจจะโดนลงโทษได้ บางทีส่งของไปล็อตใหญ่แล้ว พ่อค้าแม่ค้ากลับตกเป็นรอง เพราะแพลตฟอร์มนั้นกุมอำนาจทั้งหมด พอสินค้าของคุณถูกส่งไปแล้ว มันก็เหมือนกับยื่นอำนาจต่อรองให้กับแพลตฟอร์มไปเลย คุณต้องทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง และถึงอย่างนั้นก็ตาม พ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากนั้นก็ยังเก็บเงินไม่ได้ หรือไม่ก็สินค้าหายไปเลย มันเป็นสถานการณ์ที่เสียทั้งสองฝ่ายจริงๆครับ คุณหลินนั้นก็บอกว่า พ่อค้าแม่ค้านั้นก็กำลังดิ้นรน เพื่อเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่บีบคั้นอย่างนี้อยู่ครับ แล้วตอนนี้ครับอเมริกาก็ยังยกเลิกการยกเว้นภาษีสำหรับพัสดุมูลค่าต่ำอีก แม้แต่พัสดุที่มีมูลค่าน้อยกว่า แปดร้อย ดอลลาร์ก็จะโดนเก็บภาษี และนี่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับอี้อูตอนนี้ โรงงานส่งออกหลายแห่งครับในเวินโจว อี้อู ฟู่เฉียน แล้วก็ฟู่เจียนนั้นก็กำลังหยุดกิจการ หลายโรงงานนั้นก็ลดเงินเดือนหรือไม่ก็เลิกจ้างพนักงาน คุณหลินนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้ เขาก็จะไม่เลือกทำอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนเลยครับ ธุรกิจนี้เนี่ยมันไม่มีความรู้สึกแบบสร้างความมั่นคงเอาซะเลย เธอก็บอกนะครับว่ายอดขายรวมของเธอน่ะมันลดลงไปแล้ว ห้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าไม่มีปริมาณก็ไม่มีทางทำเงินได้เลย คุณหลินนะครับก็ยอมรับว่าเธอเองน่ะนอนไม่หลับอีกต่อไปแล้วครับ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา สิ่งที่คิดได้ก็คือค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายต้นทุนต่างๆ เธอนั้นรู้สึกเหมือนกับไม่มีทางออก แล้วก็ต้องไปต่อครับ รู้สึกแบบเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆเหนื่อยสุดๆ ตอนนี้เนี่ยบริษัทของเธอก็กำลังลดขนาดลง ทั้งย้ายไปโกดังที่เล็กลง เลิกจ้างพนักงาน ลดเงินเดือน แล้วเธอนะครับก็หัวเราะแบบขมขื่นแล้วก็บอกว่าถึงเราอ่ะจะมีพนักงานทำงาน พวกเขาน่ะก็ได้แค่เงินเดือนขั้นพื้นฐานสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก แล้วก็ขนาดกลางอย่างเรา มันก็ยากที่จะหนีพ้นชะตากรรมของการถูกกำจัดทิ้งจากสนามนี้ คุณหลินนะครับยังทิ้งท้ายอีกว่าสินค้าที่เจอบ่อยที่สุดใน อี อู ก็คือพวกสินค้าราคาถูกๆ อย่างเช่นของใช้ในบ้านเล็กๆน้อยๆ ของใช้ในชีวิตประจำวันครับ เครื่องประดับตอนนี้น่ะของพวกนี้ก็ขายไม่ออกแล้วครับ พวกถุงเท้า ถุงมือ หมวก ของเล่น กล่องเก็บของนะครับ ก็ได้แต่วางอยู่ในโกดังขายไม่ได้ กลายเป็นขยะไป เธอก็เตือนนะครับว่าใครที่สนใจ อีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนเนี่ยก็ควรคิดให้ดีๆนะ อัตราความล้มเหลวน่ะมันก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่รอด ที่เหลือน่ะก็เป็นแค่ไม้ประดับหรือเหยื่อเท่านั้นแหละ ในด้านของคุณซูครับเจ้าของธุรกิจอีคอมเมิร์ซอีกคนหนึ่งใน อี อู นั้นก็บอกว่าสงครามภาษีจีนสหรัฐก็ส่งผลกระทบหนักมาตลอดครับ ตลาดอเมริกานั้นมันก็ทำกำไรไม่ได้แล้ว ไม่มีออเดอร์เข้ามาเลย เธอก็บอกนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน อีคอมเมิร์ซในประเทศ หรือร้านค้าแบบเดิมๆ ธุรกิจเนี่ยมันก็ยากลำบากไปหมดแล้ว คุณซูก็ได้เล่าถึงความรู้สึกว่าทุกวันนี้ครับก็รู้สึกเหมือนกับสับสน กังวล แล้วก็เจ็บปวด นอนไม่หลับตอนกลางคืนครับ จ้างพนักงานก็ไม่ได้ ก็เลยต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองคนเดียวครับ ทำงานวันละ สิบสอง ชั่วโมงกว่า ไม่มีวันหยุดเลย หรือแม้แต่วันหยุดนักขัตฤกษ์นั้นน่ะ เขาก็ต้องทำแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆทุกวันครับ เลือกสินค้าแล้วก็เอาไปลงขาย ชีวิตแบบนี้น่ะ มันก็ทำให้เขารู้สึกเหงา แล้วก็เหนื่อยล้ามากๆเลยทีเดียวพ่อค้าแม่ค้าดิ้นรนขายของบริษัทโลจิสติกส์นั้นก็โดนผลกระทบไปด้วย อี้อู ที่เคยมีบริษัทรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศมากกว่า สองหมื่น แห่ง เพราะว่าปริมาณส่งออกสินค้ามหาศาล ตอนนี้ธุรกิจของบริษัทเหล่านี้ก็ลดลงไปกว่าครึ่งแล้ว คุณหวังเจ้าของบริษัท ยู International Logistics นะครับก็บอกว่าตั้งแต่สงครามการค้าเริ่มขึ้น บริษัทจัดการขนส่งสินค้าครึ่งหนึ่งนั้นก็หยุดกิจการไปแล้วครับ ปริมาณขนส่งนั้นลดลงอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็บอกนะครับว่าธุรกิจเล็กๆทั้งหมดที่เคยทำงานกับเขาเนี่ยก็หยุดไปหมดแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คุณหวังอธิบายนะครับว่าพวกเขานะครับกำลังกังวลในเรื่องความเสี่ยงที่จะโดนเพิ่มภาษีศุลกากรอีกหลังจากส่งออกไปแล้วครับ บริษัทรับจัดการขนส่งสินค้าเล็กๆตอนนี้น่ะก็เลยต้องให้ลูกค้าจ่ายสดล่วงหน้าก่อนส่งสินค้าออกไป บางเจ้าเนี่ยถึงกับขอให้ลูกค้าจ่ายภาษีเพิ่มตามเวลาจริงเลยครับ เช่น ถ้าตู้คอนเทนเนอร์อยู่กลางทะเลมาสองวันแล้วภาษีขึ้น บริษัทโลจิสติกส์นั้นก็จะต้องโทรไปขอให้ลูกค้าครับจ่ายค่าส่วนเกินทันทีเพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่าของไปถึงท่าเรืออเมริกาแล้วภาษีขึ้น ลูกค้าที่อเมริกานั้นก็อาจจะไม่ยอมรับของครับ แล้วบริษัทโลจิสติกส์เนี่ยพวกเขาก็ต้องขาดทุนหนักเลยสิครับงานนี้น่ะคุณหวังครับก็เปิดเผยว่าเพื่อความอยู่รอดบริษัทโลจิสติกส์กับผู้ส่งออกนั้นก็ต้องใช้กลยุทธ์บางอย่างเหมือนกันแต่ก็เสี่ยงนะครับหนึ่งในนั้นก็คือรูปแบบ Fulfillment by Amazon หรือ เอฟ บี เอ เอฟ บี เอ นะครับก็จะเป็นบริการของ Amazon คือผู้ขายนั้นสามารถเอาสินค้าไปเก็บในคลังสินค้าของ Amazon แล้ว Amazon นะครับจะจัดการกับเรื่องการเก็บของ หยิบของ แพ็คของ ส่งของให้รูปแบบนี้มันก็อาจจะแพงเกินไปสำหรับผู้ขายรายเล็กหรือพวกที่โดนภาษีหนักๆครับ ผู้ซื้อที่อ่อนไหวในเรื่องราคามากๆ ขึ้นราคาแค่หนึ่งเหรียญเนี่ยมันก็ทำเอายอดขายตกฮวบฮาบได้เลย แต่มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการกดราคาให้ต่ำเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ผู้ขายเองก็ต้องปรับราคาตามตลาดด้วย ถ้าคู่แข่งขึ้นราคา สต็อกสินค้าราคาถูกของพวกเขานั้นมันก็จะหมดเร็วมากขึ้นครับทำให้ไม่มีอะไรจะขายหลังจากนั้นนั่นเอง และอีกวิธีหนึ่งที่จะเลี่ยงภาษีสูงๆก็คือการรวมสินค้า ตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าภาษีเสื้อผ้านั้นมันสูงมากๆประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่เสื้อผ้าเต็มตู้คอนเทนเนอร์เลย ต้นทุนนั้นมันก็จะสูงจนรับไม่ไหว บริษัทโลจิสติกส์นั้นก็จะใช้วิธีการใส่เสื้อผ้าไปน้อยๆประมาณ สิบหก ลูกบาศก์เมตร แล้วก็ผสมเข้ากับสินค้าที่ภาษีต่ำกว่า หรือไม่ก็ไม่เสียภาษีเลยครับ กลยุทธ์รวมสินค้านี้น่ะก็เพื่อการลดราคาภาษีเฉลี่ยกับมูลค่ารวมของสินค้าลง จะได้จ่ายภาษีน้อยลงครับ แล้วก็มีช่องให้หายใจได้บ้าง แต่คุณหวังก็ย้ำนะครับว่าวิธีนี้น่ะมันก็เสี่ยงสูงมาก ถ้าศุลกากรตรวจเจอว่าสำแดงข้อมูลไม่ตรง บริษัทนั้นอาจจะโดนค่าปรับมหาศาลเลย อย่างตู้คอนเทนเนอร์ตู้เดียวนั้นอาจจะโดนปรับเป็นแสนดอลลาร์ไปเลยครับ คุณหวังก็เชื่อว่าถ้าสงครามการค้านั้นมันยังคงยืดเยื้อต่อไป อีก สาม เดือนข้างหน้า บริษัทโลจิสติกส์ในอี้อูนั้นที่มีปริมาณจาก สองหมื่น แห่ง มันก็อาจจะเหลือรอดแค่ประมาณ ห้าพัน แห่งเท่านั้น พูดง่ายๆคือมากกว่า สาม ใน สี่ นั้นจะหายไปจากตลาด และนี่นะครับคือสถานการณ์จริงๆในอี้อูตอนนี้ เมืองที่เคยคึกคักไปด้วยธุรกิจ ตอนนี้กลับติดอยู่ในวิกฤต แต่ผู้คนในเมืองน่ะก็ได้แต่เฝ้ามองยังทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ